แกงรัญจวนค่ะ เคยได้ยินกันไหมคะ แกงรัญจวนค่ะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างค่ะ แกงรัญจวน ตอนนี้เปิดไฟแรงนะคะ เบอร์สองไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะประหยัดเวลา วิธีทำง่ายที่สุดมากๆเลยค่ะ แกงรัญจวนนี้เป็นชื่อนี้รัญจวนใจมากๆ เมื่อวานนี้ได้ไปรับประทานมาค่ะ จึงรีบดูสูตรแล้วก็กลับมาทำนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลืมรสชาติ แล้วก็มาแบ่งปันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ กรุณากดหัวใจ กดแชร์ ให้ทั่วโลกรู้เลยนะคะ ว่าแกงรัญจวนคืออะไร เด็กรุ่นใหม่จะได้รู้จักด้วยค่ะ และเป็นการเปิดช่องทางในการมองเห็นของช่องของท่านค่ะ น้ำเดือดแรงมากตอนนี้นะคะ ขอเบาไฟก่อนค่ะ คือว่าวิธีทำง่ายๆที่สุดเลยนะคะ เรามีเดี๋ยวนะคะ ขอเปิดไฟ เปิดฝาก่อนค่ะ เรามีกระดูกหมูอ่อนก็ได้นะคะ หรือว่าเนื้อหมูก็ได้ หรือเนื้อวัวก็ได้ วันนี้พอดีหน่อยมีเนื้อวัวบดนะคะ อยู่ในตู้เย็นก็เลยนำมาหั่นพอคำแบบนี้นะคะ เอามา ใส่ส่วนผสมแบบนี้ สามร้อย น้ำนะคะ น้ำสามร้อยกรัมนะคะ น้ำสามร้อยกรัม ปรากฏว่าทำอะไร ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ น้ำสามร้อยกรัมผิดแล้วค่ะ เนื้อสัตว์นี่แหละค่ะ จะเป็นเนื้ออะไรก็ได้ สามร้อยกรัมนะคะ และใช้น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า สองลิตรค่ะ หนึ่งลิตรก็ประมาณขนาดนี้นะคะ หนึ่งลิตรประมาณขนาดนี้ เราก็ใช้ สองลิตรนะคะ ต้ม ต้มกับเนื้อ เนื้อที่เราหั่นพอคำเรียบร้อยแล้วไป ไฟแรงก่อน แล้วลดไฟลงให้ไฟอ่อนที่สุด มันก็จะมีฟองใช่ไหมคะ เราก็กรองฟองอากาศออกนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ กรอง ตักช้อน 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 ตักช้อนฟองออก ช้อนฟองออกไปเรื่อยๆ จนมันจะใส มันจะขึ้นมาเป็นฟองเรื่อยๆนะคะ เราต้องค่อยๆ ช้อนออก ช้อนออกนะคะ จนน้ำใสค่ะ พอน้ำใสเรียบร้อยแล้วก็ไฟอ่อน หนึ่งชั่วโมงเคี่ยวไป ให้มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้สมมุตินะคะ สมมติเราเคี่ยวแล้วใช่ไหม เอาละ เราก็มีส่วนผสมอื่นนะคะ ก็คือเกลือ เกลือไทยก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนชา แต่วันนี้เราใช้เกลือหิมาลายันนะคะ ในปริมาณนิดเดียวค่ะ หิมาลายันมันจะเค็มมาก แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ เป็นต้นๆแบบนี้ สามต้นนะคะ สามต้น ซอยฝอยแบบนี้ค่ะ ซอยฝอยแบบนี้นะคะ ซอยฝอยแบบนี้ เสร็จแล้วก็มีหอมแดงนะคะ หอมแดงสิบหัวเล็กนะคะ ทุบบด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 ทุบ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  ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะนุ่มๆแบบนี้ แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดแบบนี้นะคะ สี่ใบค่ะ สี่ใบฉีกนะคะ ฉีกค่ะ ฉีกออกมาเป็น ชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชาครึ่ง หรือน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะ และที่สำคัญค่ะเราจะต้องตำกะปิน้ำพริกกะปิเนี่ยค่ะเดี๋ยวนะคะขอช้อนฟองออกก่อนระหว่างนี้ พื้นฐานดั้งเดิมของแกงรัญจวนเนี้ยมาจากการที่ ทานอาหารกันแล้ว มี ไม่หมดไม่หมดเช่นทานน้ำพริกปลาทูแล้วมีน้ำพริกเหลืออย่างเงี้ยค่ะน้ำพริกปลาทูเหลือเนี่ยเราสามารถมาทำหลายอย่างนะคะเราจะมาผัดกับหมูก็ได้นะคะแต่งานนี้เราสามารถเอาน้ำพริกปลาทูเนี่ยมาทำเป็นแกงรัญจวนนี้แหละค่ะ ใครไม่เคยทำน้ำพริก น้ำพริกกะปินะคะก็ดูวิธีทำน้ำพริกกะปิก่อนนะคะน้ำพริกกะปิมีกระเทียมแกะเปลือกแล้วสองช้อนโต๊ะพริกขี้หนูเขียวแดงสองช้อนโต๊ะกะปิสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนชาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวสามช้อนโต๊ะและก็นึกไม่ใช่ค่ะน้ำตาลมะพร้าวแค่หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มะนาวสามช้อนโต๊ะค่ะ เวลาเราตำน้ำพริกกะปินะคะเพื่อไม่ให้มันกระเด็นนะคะเราจะต้องใส่ ใส่น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวแบบนี้ลงไปใน ในครกก่อนพอใส่ลงไปแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็ตำตำตำนะคะกระเทียมก็จะไม่กระเด็นไม่กระเด็นเต็มหน้าเราพอเราตำแล้วละเอียดแล้วใช่ไหมคะเราก็ใส่ส่วนผสมอื่นๆลงไปเลยค่ะพริกขี้หนูต่างๆเนี่ยลงไปนะคะแล้วก็ใส่มะนาวลงไปแล้วก็ใช้สากเนี่ยคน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 ให้มันเป็นน้ำน้ำจนกลายมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้นะคะน้ำพริกกะปินะคะในงานนี้เราจะใช้น้ำพริกกะปิเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะเศษหนึ่งส่วนสามถ้วย พอเราเคี่ยวไปแล้วสมมุตินะคะตอนนี้หน่อยเคี่ยวแล้วสมมติหนึ่งชั่วโมงแล้วนะหน่อยก็เอาออกละอ่าเปิดฝาแล้วนะคะแล้วเราก็ แบ่งส่วนน้ำเนี่ยนะคะน้ำเมื่อกี้สองลิตรใช่ไหมคะมันก็จะงวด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 ลงมาใช่ไหมแล้วเราก็นำมาใส่หม้ออีกครั้งหนึ่งใช้น้ำเพียงสองถ้วยค่ะสองถ้วยเพื่อจะทำเป็นชามๆของเราอะค่ะทำทยอยทำนะคะทยอยทำน้ำที่ได้มันจะใสแบบนี้เลยนะคะ ใสแบบนี้นะคะ มาทำเป็นชามก็ทำทีละสองถ้วยค่ะเอาละพอน้ำเดือดแล้วใส่เลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปหัวหอมเล็กที่ว่าบุบแล้วลงไปนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ขอเร่งไฟให้เร็วหน่อย แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะบอกส่วนผสมนะคะ น้ำตาลมะพร้าวและที่สำคัญนะคะ ที่เราเตรียมเอาไว้ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยนั้นเราจะแบ่งออกมานะคะใช้เพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ของมันนะคะเพราะว่าเราทยอยทำเราก็จะแบ่งออกมา แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ระหว่างนี้ระหว่างรอเดือดนะคะขอทวนสูตรก่อนนะคะ ระหว่างนี้รอเดือดทวนสูตรก่อนค่ะ สูตรก็คือการต้มน้ำสองลิตรต้มน้ำสองลิตรด้วยเนื้อสัตว์ที่เป็นกระดูกหมูอ่อนหรือเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ได้สามร้อยกรัมนะคะ หั่นพอคำใส่เกลือไทยนะคะลงไปถ้าไม่มีก็เกลือที่ตามร้านสะดวกซื้อเพียงครึ่งช้อนชาถ้าเกลือไทยก็หนึ่งช้อนชาแล้วก็ต้มไปนะคะค่อยๆเคี่ยวไปพอมันเดือดปุ๊บตักออกตักฟองออกพอตักฟองออกแล้วก็ปรับไฟให้อ่อนลงแล้วก็เคี่ยวต่อไปเคี่ยวต่อไปหนึ่งชั่วโมงนะคะ ในขณะที่เคี่ยวนั้นอย่าลืมเอาเกลือที่เตรียมไว้ใส่ลงไปด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ปล่อยให้มันเคี่ยวไปเสร็จเรียบร้อยเราก็มา มาตำน้ำพริกใช่ไหมคะตำน้ำพริก ตำน้ำพริกกะปิเสร็จแล้วเราก็มาบุบหัวหอมฉีก ฉีกใบมะกรูดซอยตะไคร้เตรียมไว้และก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เดือดแล้วนะคะเดือดแล้วขอปรับไฟอ่อนค่ะ ปรับไฟอ่อน และเราก็จะใส่มะนาวค่ะใส่มะนาวลงไปนะคะ จี๊ดจ๊าดค่ะจี๊ดจ๊าดมากๆสุดท้ายเราจะใส่ใบโหระพาค่ะก่อนจะใส่หน่อยขอชิมก่อนนะคะ ขอชิมก่อนค่ะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าน้ำตาลมะพร้าวของเราละลายหรือยัง ตอนที่เราใส่เนื้อสัตว์ลงไปเคี่ยวที่ว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะตั้งแต่เริ่มใส่เลยห้ามขยับเลยนะคะมันจะเหม็นคาวนะคะ อ่าใช่เลยค่ะใช่เลยใช่ เลยแล้วเราก็ใส่โหระพาค่ะสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสิร์ฟกับอะไรเสิร์ฟกับข้าวสวยร้อนๆนะคะวันนี้ ข้าวสวยร้อนๆจากอะไรห้าง moomall ของหน่อยนะคะเป็นข้าวไดโนเสาร์ค่ะ ข้าวไดโนเสาร์หนึ่งถุงห้ากิโลสองร้อยหกสิบห้าบาทส่งฟรีค่ะส่งฟรีข้าวไดโนเสาร์จะเหมาะนะคะเหมาะสำหรับการรับประทานมากๆเพราะว่ามีทั้งข้าวหอมมะลิใช่ไหมคะแล้วก็ข้าวกล้องแต่วันนี้หน่อยนำข้าวหอมมะลิมาหุงนะคะดูสิคะ จะเม็ดสวยมากๆค่ะเวลาเราไปรับประทานตามร้านอาหารนะคะส่วนมากแล้วเขาจะใช้ข้าวไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยค่ะในการทำเพราะว่ามันจะนุ่มนะคะเหนียวนุ่มค่ะแล้วก็หอมด้วยค่ะอืมอย่างนี้ค่ะเอาละตอนนี้ใส่เสร็จแล้วนะคะขอปิดไฟก่อนนะคะ ปิดไฟค่ะตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟค่ะ วันนี้โชว์ถ้วยเล็กๆนะคะโชว์ถ้วยเล็กๆค่ะ อร่อยมากค่ะ เมื่อวานไปรับประทานที่แก่งคอยนะคะ ไปแก่งคอยมา ติดใจมากๆค่ะ จึงต้องนำมาทำก่อนเลยนะคะ ไม่งั้นจะลืมรสชาติค่ะ แล้วการที่รับประทานนะ ทั้งตะไคร้นะคะ แล้วก็หัวหอมที่มัน มันบุบบุบแล้วเนี่ย รวมทั้งใบโหระพาเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ ที่ใบโหระพา มันทำให้รสชาติได้เคี้ยวด้วยนะคะ มันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ การที่คุณจะให้มีรสชาติเข้มหรืออ่อนนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ วันนี้ดูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงรัญจวนค่ะ